สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็เริ่มมาดูความรักของชาวราศีพฤษภกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับ ใครเคยรู้สึกเหมือนกับอยู่กับปัญหาแล้วทำอะไรไม่ได้ไหมอยู่กับปัญหาที่ผ่านๆมาเนี่ยเหมือนกับเราต้องเลือกที่จะหยุดได้แล้ว หรือบอกตัวเองว่าหยุดได้แล้ว จะทำร้ายตัวเองอีกถึงเมื่อไหร่ พอไพ่ใบแรกจะเห็นภาพของ Four of Swords หรือสี่ดาบใบนี้จะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่เขากำลังเหมือนกับถูกดาบทิ่มแทงอยู่ข้างหลังอยู่ตลอดเวลา จนเขาต้องเหมือนกับบอกตัวเองว่าต้องมีสติแล้วนะ หรือต้องเหมือนกับหยุดพัก นะครับ ถอยออกมาอยู่ในที่ของเราแล้วนะ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงเดือนกันยายนแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยคือเริ่มการกลับมาเหมือนกับเริ่มถอย เริ่มนิ่ง เริ่มอยู่ในความสงบนะครับ เริ่มเจอการพักผ่อนหย่อนใจที่รู้สึกว่าเหมือนกับทนมาเยอะหรือว่าเจ็บมาเยอะจนตัวเองเนี่ยยอมนิ่งและยอมหยุดและยอมปล่อยและ การปล่อยของคุณมันเหมือนกับไพ่สีดาบหมายความว่าการอยู่ในที่ comfort zone ของตัวเอง Queen of Cup ดวงชะตาค่อนข้างจะเหมือนครับเรียกว่าอะไรอ่ะ การรู้สึกเหมือนกับใส่ชุดสีฟ้าเห็นดอกบัวเห็นถ้วยสีทองนะครับเปรียบเสมือนกับความรักความห่วงใยที่ตอนนี้มันเหมือนกับเราได้พบเจอมันอีกครั้งหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้พบเจอคุณค่าความรักคุณค่าของหัวใจคุณค่าของความรู้สึกดีๆที่เข้ามาฉะนั้นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่กับความรักที่มันเหนื่อยอ่ะก็ต้องออกมาอยู่ความรักที่มันไม่เหนื่อยโดยการที่เริ่มต้นกับตัวเองว่าเอ้ยเริ่มเห็นถ้วยแล้วนะเริ่มไปโฟกัสความรู้สึกตัวเองเริ่มไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำลงไปอ่ะเราทำด้วยใจมาตลอดทำด้วยหัวใจเต็มร้อยมาตลอดหรือความจริงใจมาตลอด ไพ่ใบที่สามใบนี้ก็ได้ทำนายว่าความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกันยายนแล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับคุณได้รับถ้วยสีทองมีโอกาสได้รับความรู้สึกดีๆมีโอกาสได้ถอยออกมาจากจุดพักแล้วเหมือนกับเจอสิ่งที่มันสวยงามมากขึ้นเจอชีวิตที่มันเหมือนกับสมบูรณ์แบบมากขึ้น ฉะนั้นไพ่ใบนี้หมายความว่าสิ่งที่คุณเกิดขึ้นมาเนี่ย มีการที่เหมือนกับได้พบเจอโอกาสดีๆในชีวิตคุณมีความรู้สึกที่ดูแลตัวเองได้รักตัวเองมากขึ้นและชีวิตของคุณเนี่ยมันมีการที่ผมทำนายให้เลยว่าในเดือนกันยายนเนี่ยเริ่มเจอเงินเทอทองเจอโอกาสในชีวิต เจอความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นกินดีขึ้นอยู่ดีขึ้นหรือเรียกว่ามีความรู้สึกดีๆที่ได้รับพรได้รับคุณค่านะครับได้รับความทำนายที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพรจากฟ้าพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยหนุนนำ ก็เลยทำนายว่าชาวราศีพฤษภท่านสิ่งที่คุณเจ็บสิ่งที่คุณเหนื่อยสิ่งที่คุณทนทรมานมานานปล่อยไปตามเวรตามกรรมถอยออกมาอยู่ที่ของเราไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณจะพบเจอสิ่งดีๆคุณจะได้รับความรักคุณจะได้รับคุณค่า นะครับสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมากับคนที่เขาทำร้ายคุณไปหรือทิ้งคุณไปเนี่ย มีไพ่สามดาบ เป็นความรักที่เขาเองเนี่ยสามดาบหรือ Three of Swords เนี่ยจะเห็นภาพของความรักที่เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณ ไม่เห็นความเจ็บปวดหรือไม่เข้าใจความเจ็บปวดของคุณเลย ก็เลยเลือกที่จะสามดาบหมายความว่าการอยู่ในรักสามเศร้า นอกใจ แต่สามดาบที่หมายความว่าเหมือนกับอยู่คนเดียวไม่เหงาเท่าสามคนน่ะกับกลายเป็นเราที่เจ็บกับกลายเป็นเราที่เสียใจกับกลายเป็นเราที่ร้องไห้ นะครับสามดาบที่หมายความว่าการถูกทำร้ายจิตใจ การถูกทำให้ถูกรักสามเศร้า นะครับ ถูกทอดทิ้งกับปัญหาเรื่องความรัก แต่คนรักที่เขาทำลายคุณไปอ่ะเขารู้นะครับว่าคุณยังถือดอกกุหลาบ เห็นไหมครับ เขารู้คุณรักเขาด้วยความรักแท้ เขารู้ว่าเขากำลังสูญเสียรักแท้ไปเห็นไหมกลีบดอกกุหลาบกำลังร่วงหล่นน่ะ เหมือนกับสิ่งที่มันอยู่ในความมืดเนี่ย ฝนตกลงมาเมื่อไหร่ฝนมันจะหยุดตก หยุดตก ขอโทษครับ ขอโทษนะครับ หยุด หยุดตกนะครับ หยุดตกนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนก็เลยแบบ เฮ้ย มันก็แบบเบลอๆนิดนึงนะครับ ไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่าสามดาบสี่ดาบหมายความว่าถูกทำร้ายจิตใจจนนิ่งแล้ว ถูกทำร้ายจิตใจหรือความเสียใจเนี่ยมันทำลายคุณจนรู้สึกว่าตัวเองต้องแบบออกมาแล้วอะ สิ่งที่คุณถอยออกมาหรือสิ่งที่คุณออกมาจากความเจ็บปวดเนี่ย มันทำให้คุณได้รับโอกาสในชีวิตที่ดีขึ้น ก็เลยทำนายว่าชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบห้า หนึ่งถึงวันที่สิบห้า กันยาเนี่ย ดวงชะตาค่อนข้างจะเปิด เปิดรับอะไร เปิดรับพร เปิดรับความสวยงาม เปิดรับชีวิตที่ดีโอกาสใหม่ๆ ก็เลยตอบโอกาสในชีวิตของคุณช่วงนี้มีโอกาสถึงขั้นแบบผลกำไร นะครับ หน้าตามีประกายแสงสีทอง หน้าตาเด่นขึ้น สวยขึ้น หล่อขึ้น และมีความหวังใหม่ๆที่เกี่ยวข้องความรัก เรียกว่ามีคนมาเมตตา มีคนมารักเรา มีคนมาเห็นคุณค่าเรา มีโอกาสพบเจอความรักที่การช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตา ณเมตตา ณหน้าทองอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาคนที่ทำลายคุณไปเนี่ย ไพ่ใบที่สองมันขึ้นมาสิบไม้เท้านะครับ จะเห็นภาพของคนที่เคยสร้างปัญหากับคุณเคยทิ้งบ้านหลังนี้และจากไปอ่ะ เขาขนไม้กลับมา เขาขนปัญหากลับมาหาคุณด้วย ก็เลยทำให้คนรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยเวลาเขาทำลายคุณไปเนี่ย เขาเหมือนกับคนที่ไม่ได้คิดจะกลับมา มักจะไม่เข้าใจความเจ็บปวดเสียใจของคุณ แต่พอเขาเสียคุณไป เขาเริ่มรู้สึกว่าจะเสียรักแท้ไปอ่ะ สิบไม้เท้า เขาเริ่มกลับมาพร้อมปัญหา ก็เลยทำให้คนรักของชาวราศีพฤษภผมขอทำนายเลยว่าคนที่เขาทำสิ่งไม่ดีกับคุณมา ไพ่ใบนี้คือสิบไม้เท้ากับเดอะมูน สิ่งไม่ดีมันจะสนองเขา สิ่งไม่ดีมันจะเหมือนกับสาปส่งอะ สาปส่งสิ่งไม่ดีไปหาเขา สาปส่งสิ่งไม่ดีไปจากเขาไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ย ผมเลยทำนายไพ่เดอะมูนหมายความว่าคนรักของคุณอาจจะอยู่ในพลังงานที่การหลอกลวงการโกหกหักหลัง อยู่กับพลังงานที่ด้านมืด โดนของหรือว่าสิ่งที่มันเหมือนกับหลงเสน่ห์หลงอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันจะมีสิบไม้เท้ากับเดอะมูนเข้ามาครับ เขาไปได้ไม่ไกลหรอก ผมทำนายเลยว่าเขาอาจจะมีเจอความรักที่นอกใจต้องการเอาตัวรอด นะครับ แค่ช่วงหนึ่ง เพราะเดอะมูนหมายความว่าการหลงผิดการโดนของอะไรเงี้ย มันจะอยู่ได้แค่ช่วงหนึ่ง แต่สิบไม้เท้าหมายความว่าคนที่ทำลายคุณไปอ่ะ จะกลับมาพร้อมปัญหาหมายความว่าเขาจะเจอปัญหา เขาจะทุกข์นะครับ เขาจะเหมือนกลับมาบ้านหลังนี้ไม่ได้แล้ว เขารู้สึกว่าเหมือนกับเหนื่อย ทุกข์ยากลำบาก ตกยากลำบากอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ที่ต้องสูญเสียรักแท้ ที่ต้องเหมือนกับเดอะมูน ต้องเจ็บปวดเสียใจทีหลังเสมอ ซึ่งเดอะมูนหมายความว่าเขาจะได้ความเจ็บปวดความทุกข์ใจ นะครับเขาจะเข้าใจความเสียใจของคุณแต่มัน The Moon หมายความว่ามันรอให้ผ่านพ้นมันรอให้เหมือนกับเจอสิ่งไม่ดีเหมือนที่เขาทำก่อน The Moon คือการกันตามตามสนองอะแหละ ก็เลยทำนายว่าความรักของชาวราศีพฤษภคนรักของคุณเขาจะเจอกรรมตามสนองหรือเรียก The Moon หมายความว่าไม่ว่าช้าหรือเร็วสิ่งที่เขาทำกับคุณไปเขาจะได้รับ ไม่ใช่เท่าคุณด้วยนะ ผมมักจะพูดว่าเท่ากันแต่ให้ The Moon ใบนี้ หนักกว่าคุณ นะครับเจ็บปวดเสียใจหนักกว่าคุณจนเข้าใจว่าเออมันเจ็บมากแค่ไหนมันเสียใจแค่ไหนเป็นสองเท่าเลยเพราะน้ำตาเนี่ยเป็นเหมือนกับดวงจันทร์ดวงดาวเลยอะแต่เขาจะเห็นดวงดาวเห็นของคุณเลยเขาจะเห็นใจคุณเขาจะเข้าใจความรู้สึกของคุณมากขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภคนที่ทำลายคุณไปเนี่ยเขาจะเจ็บปวดเสียใจมากกว่าที่เขาทำไว้กับคุณอีกกรรมตามสนองเนี่ยผมขอทำนายว่าเขาจะกรรมตามสนองนะครับและหนักกว่าด้วยถึงขั้นอะไรถึงขั้นเหนื่อยถึงขั้นลำบากถึงขั้นแบบหมดเนื้อหมดตัวนะครับหรือเรียกว่าหาทางดีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเลยอะเพราะเขาทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เขาทำลายคนที่อยู่ด้วยกันมาครับ หกถ้วย ทำลายคนที่อยู่ด้วยกันมามีครอบครัวมีลูกหรือว่าคนที่อยู่กันมาตั้งหลายปีอ่ะ ฉะนั้น Six of Cups หมายความว่าคุณอยู่กับเขามาเหมือนกับครึ่งชีวิต อยู่กับเขามาเหมือนกับตั้งแต่เด็กตั้งแต่แบบเชื่อใจเขาหลายปีมากๆคบกับเขามาหลายปีมากๆเลยนะหลายคนคบกับเขามาเกินสามปีเกินสองปีเกินหกปีแล้ว อยู่กันครึ่งชีวิตแล้วหลายๆคนเป็นแบบนั้น ฉะนั้น Six of Cups หมายความว่าคุณอยู่กับเขามาเหมือนกับอยู่กันมานานรักกันมาด้วยดีมีความสัมพันธ์ดีกันมาตลอดแต่ถ้าเกิดมันทำลายกันไปหรือเสียกันไปเนี่ยสุดท้ายหกถ้วยผมทำนายแบบนี้เลยว่าคนรักที่เลิกลาคุณไป จะกลับมาคิดได้จะกลับมาดีกับคุณจะกลับมาหาคุณผมทำนายแบบนี้ว่าเขาจะไปไหนไม่พ้นหรอกเขาจะกลับมาหาคุณสุดท้ายเขาจะกลับมาเพราะนี่คือรักแท้ที่จะเสียไปครับเพราะเขาจะรู้สึกตัวว่าเขาเจ็บแค่ไหนเสียใจแค่ไหน นะครับเขาจะมองเห็นคุณเขาจะเข้าใจคุณแล้วก็จะกลับมาหาคุณด้วย นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยเป็นไพ่ขึ้นมานะครับสามใบนี้เป็นการทำนายแล้วก็การแนะนำนะครับไพ่สามใบนี้นะครับผมขอทำนายไพ่ใบนี้ก่อนเลยพอดีอยู่ไพ่ตรงนั้นแล้วมันตกมาตรงนี้นะไพ่ Queen of Cups แล้วก็ The High Priestess เนี่ยจะเห็นภาพของผู้หญิงที่ใส่ชุดสีฟ้าทั้งคู่เลย ก็เลยตอนนี้เหมือนกับชาวราศีพฤษภหลายท่านเหมือนกับคุณนะครับมันเหมือนกับได้ความรักที่ มือพนมมือได้ความรักที่มันดีขึ้นได้ความรักที่มันยุติธรรมความรักที่เหมือนกับอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ผมเริ่มนะว่าชาวราศีพฤษภคุณพบเจอความรักที่เป็นเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างคุณพรที่คุณต้องการเนี่ยจะสมหวังดังใจปองจะสมหวังขออวยพรครับเหมือนที่ผมพิมพ์คอมเมนต์ตอบคุณ ฉันใน High Priestess กับ Queen of Cups หมายความว่าคุณจะได้รับสมหวังดังใจปองหมายความว่าเรื่องชะตาชีวิตมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพา คุณจะสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งเรื่องของความรักที่มีโอกาสได้พบเจอหน้าหน้าทองมีคนรักเข้ามาเห็นสนสนใจเราเห็นหน้าเราแล้วเหมือนกับรู้สึกว่าเรามีคุณค่าและพบเจอความรักเหมือนกับ Queen of Cups รักแรกพบรักที่เหมือนกับเป็นตัวจริงมองถึงการที่เหมือนกับคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนผมเน้นนะว่าคุณมีโอกาสพบเจอความรักที่เป็นเหมือนกับรักแรกพบบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตที่หวนคืนกลับมาและพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะมันคือรักแท้ที่ไม่ต้องกลับไปเจ็บกลับไปเสียใจและมีไพ่ The High Priestess หมายความว่าเป็นดวงที่เขาเรียกว่าอะไรมันศีลเสมอกันความยุติธรรมความถูกต้อง เรื่องราวที่มันเหมือนกับ รอคอยที่จะเขียนเรื่องราวดีๆของกันและกันน่ะทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าเหมือนกับได้ปลดแอกเห็นไหมกุญแจอยู่ตรงในหัวใจคุณได้เปิดรับได้มีเปิดรับพลังงานแห่งความรักแท้หัวใจดีๆ ผมเลยนะว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้ชาวราศีพฤษภเริ่มกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขดีๆสิ่งดีเข้ามาหาคุณดวงพลิกจากร้ายกลายเป็นดีและตอนนี้เหมือนกับชาวราศีพฤษภท่านเนี่ยมีโอกาสได้สมหวังกับสิ่งที่ตั้งใจกับสิ่งที่หวังใครหวังอะไรเรื่องงานเรื่องเงินความรักก็จะได้สมหวังอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าดวงชะตาเนี่ยอยากจะบอกคุณแบบนั้นว่าเฮ้ยคุณเหนื่อยมาเยอะนะคุณเจ็บมาเยอะนะคุณอย่าเพิ่งท้อนะคุณถูกทำร้ายมาเยอะนะคุณมีความทุกข์มาเยอะนะแต่จากนี้ต่อไปหกถ้วย Queen of Cup จะเริ่มมีชีวิตที่ตั้งตนจะเริ่มมีชีวิตที่รับจับต้องอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันที่ มีมูลค่า นะครับโอกาสซื้อบ้านใหม่โอกาสซื้อรถใหม่โอกาสที่ทำอะไรที่เหมือนกับดั่งใจปองดั่งหวัง นะครับโอกาสพบเจอความรักที่เป็นรักแรกพบ สิ่งดีๆคู่ดีๆคู่ชีวิตที่ดีเข้ามากัลยาณมิตรที่ดีก็ได้เช่นกันกัลยาณมิตรที่ดีหกถ้วย รักแรกพบกัลยาณมิตรที่ดีหมายความว่าคนที่เคยรู้จักกันแล้วมารักกันคนที่เคยเหมือนกับรู้จักกันมาก่อนเพียงสบตาเท่านั้นเหมือนเราเคยรู้จักคนคนนี้ นะครับมันเลยเจอคนรักที่เรารู้สึกว่าคนนี้เรารอที่จะพบเจอคนที่เราเหมือนกับคือคือใครที่ฉันรออะไรประมาณนี้ แต่ไพ่ใบต่อมา The Fool นะครับในเรื่องของเดือนกันยายนการหลุดพ้น ฉันชาวราศีพฤษภเลยท่านขอทำนายว่าชีวิตของคุณจากนี้ไปเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าคือการมีความสุขการออกเดินทางการค้นพบความฝันของตัวเองและสิ่งที่มันสวยงามใครที่เหมือนกับมีเป้าหมายอยากให้ทำนะอยากให้เดินต่อไปนะ เพราะเหมือนกับคุณเหนื่อยก็พักไม่รักก็พอและเด็กถือ The Fool ใบนี้ ทำนายชาวราศีพฤษภหลายท่านเลยว่ามีเกณฑ์ออกเดินทางมีโอกาสที่พบเจอความใฝ่ฝัน ความฝันที่สวยงามความรักที่สวยงามเช่นกัน และ The Fool หมายความว่าการพบเจอความรักจากการเดินทางทางไกล เนี่ยเห็นไหมดวงดาวพรหมลิขิตขีดเขียนไว้ นะครับให้ดลบันดาลมาให้พบเจอคุณมีใครสักคนหนึ่งต้องการและรักคุณอยู่ และไพ่ใบนี้หมายความว่าคนที่นอกใจหรือโกหกหลอกลวงคุณไปอ่ะชาวราศีพฤษภคุณหลุดพ้นนะไพ่ใบนี้คือแค่อยากจะบอกคุณแค่นั้นว่าคุณหลุดพ้นได้นะสำหรับคนที่ต้องการหลุดพ้น ทำไมถึงต้องบอกอย่างนั้น พอไพ่ใบต่อมา เป็นไพ่ Eight of Swords หรือไพ่แปดดาบ แปดดาบหมายความว่าคุณหลุดพ้นได้นะแต่คนเก่าเนี่ยมักจะกลับมาผูกเวรผูกกรรมมักจะกลับมา ต้องการคุณกลับมาดึงคุณเอาไว้กลับมาไม่ยอมเสียคุณไป ฉะนั้นไพ่แปดดาบ Queen of Cups หมายความว่าสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณเคยรักกันสิ่งที่คุณเคยทำดีทำบุญมาหรือเคยทำรักความรักกับใครนะครับ หกถ้วยแปดดาบกลับมามัดใจกันกลับมาผูกใจกันกลับมารักคุณคนเดียวได้ไหมอ่ะ ฉันหกถ้วยกับแปดดาบทำนายว่าคนที่สูญเสียความรักหรือจากกันไปช่วงนี้กลับมาเมตตา นะครับกลับมาเมตตากันกลับมารักกันกลับมาเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าทองนะเมตตาอะไรอย่างเงี้ยเลยครับชาวราศีพฤษภหลายท่านเลยดวงชะตาค่อนข้างจะมีการกลับมาผูกมัดกลับมารักกลับมาคืนดีแต่คุณเนี่ย เสียใจและคุณจะหลุดพ้นประสบความสำเร็จประสบชัยชนะจากการเจ็บปวดนี้ได้นะไพ่ใบนี้ทำนายให้ชาวราศีพฤษภ ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับเป็นไพ่ของ Eight of Wands หรือหนึ่งไม้เท้า ทำนายว่าสิ่งที่คุณตั้งมั่นตั้งใจหรือว่าสิ่งที่ความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ย มันเหมือนกับ คุณเจอสิ่งที่มีคุณค่าการงานโดดเด่นการเงินดีความรักดีมันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะสิ่งที่คุณตั้งมั่นตั้งใจสิ่งที่คุณคาดหวังตั้งจิตอธิษฐานสิ่งที่คุณเหมือนกับอยากจะสมหวังเรื่องอะไรเนี่ยจะสำเร็จหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างแน่นอนในปีนี้ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ด้วยซ้ำ นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรผมทำนายไปทั้งหมดทั้งมวลจะเกิดอย่างใดอย่างหนึ่งบางคนเกิดสองเท่าเพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเหมือนกับการที่ Queen of Cup เห็นคุณค่าตัวเองให้โอกาสตัวเองทำสิ่งดีให้กับตัวเราเองทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีพฤษภกันดีกว่าเป็นยังไงกันบ้างไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาว่า The Judgment อย่างที่บอกไปว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่นำพาคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณฉะนั้น The Judgment หมายความว่าสิ่งที่คุณเจอความรักปัญหาความรักเนี่ยคนรักของคุณจะหลุดพ้นจากการโดนของสิ่งที่ไม่ดี และกลับมา The Judgment หมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกคุณว่าเขาจะกลับมาดีกลับมารักกลับมาเข้าใจกันกลับมาติดต่อพูดคุยกันอย่างใดอย่างหนึ่งแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย The Strength ครับ อย่างที่บอกไปว่าชาวราศีพฤษภเองเข้มแข็งแล้วนะครับเหมือนกับเขาเห็นว่าคุณเข้มแข็งเขาเห็นว่าคุณหน้าตาดีขึ้นมีชีวิตที่ดีมั่นคงมากขึ้นการงานเด่นการเงินดังณหน้าทองณเมตตามีคนรักมากมายต้องการคุณ คนที่เคยทำร้ายคุณไปเนี่ยกลับมาคืนดีกลับมาต้องการคุณเขาเสียคุณไปไม่ได้ นะครับทำไมถึงเสียคุณไปไม่ได้เพราะไม่มีใครรักหรือเข้าใจเขาหรือทนกับเขาได้ สองเหรียญ ให้เขาขนาดนี้ให้เขาทั้งเงินทั้งทองทั้งความรัก ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำลงไปเป็นการที่เขาเป็นไพ่สองเหรียญหมายความว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่เขาก็จะมีการเปรียบเทียบคุณกับคนอื่นเปรียบเทียบคุณขอเวลาเขาหน่อยขอเวลาคิดทบทวนและเขาจะคิดได้ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นแต่เวลาที่เนี้ย มันเป็นเวลาที่เขาอาจจะหกล้มเขาอาจจะเจ็บไปเลยเขาจะเสียใจเขาจะเสียคุณไปจริงๆก็ได้ ฉะนั้นไพ่ Two of Pentacles หมายความว่าความรักที่ลังเลความรักที่มีเวลาจำกัดความรักที่เขาควรจะคิดได้ก่อนที่จะสายเกินแก้ และไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Page of Cups ครับ ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภหลายท่านคนรักของคุณจะกลับมาแบบเห็นว่าคุณเปลี่ยนแปลงเห็นว่าถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแปลงหรือดีขึ้นเนี่ย เขายังไงก็กลับมาอยู่แล้วเขาเป็นคนที่มักจะกลับมาแบบขอความช่วยเหลือกลับมาขอความรักกลับมาขอความรู้สึกกลับมาขอยืมเงินกลับมาขอความเมตตาทุกครั้งเลย แต่เวลาเขาทำร้ายคุณไปทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเนี่ยเขากลับมองว่าคุณเป็นของตายมองกับคุณไม่มีค่ามองกับคุณว่าคุณดีเกินไปอ่ะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นแนะนำชาวราศีพฤษภในเดือนกันยายนนะครับเป็นไพ่ Oracle Who in the world you are ครับแนะนำว่าคุณควรจะเป็นสิ่งที่คุณควรอยากจะเป็นน่ะ อยู่กับความรักที่อยากจะมีความสุขคุณควรจะเลือกความสุขให้กับตัวเราเองถ้าเกิดความรักครั้งนี้ มันมีความสุขมากกว่าความทุกข์คุณก็กลับไปเลือกมัน แต่เกิดรู้สึกว่าเหมือนกับมันไม่มีให้ความสุขคุณรู้ว่าอะไรมันดีสำหรับคุณคุณรู้ว่าอะไรมันคือสิ่งที่เป็นโลกที่มันมีความสุขการเริ่มต้นใหม่บางทีเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองเริ่มต้นใหม่กับความรักอย่างน้อยมันก็ มีความสุขกว่ากลับไปซ่อมแซมอะไรก็ไม่รู้ที่มันแตกสลายไปแล้วอ่ะมันซ่อมไม่ได้แล้วหาทางไงก็ ไม่ดีแล้วอะซ่อมไม่ได้แล้วประมาณนี้เริ่มต้นยังไงก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ